สวัสดีครับผม ผมผู้จัดการภูนะครับ เป็นผู้จัดการ warehouse ครับผม วันนี้เราจะมาอัปเดตหน้างานครับอยู่เราอยู่ที่อำเภอบางพลีครับตำบลตำหรุครับผม หน้างานของเราหน้างานนี้ สิบ เมตรคูณ สามสิบ รวมแล้วเป็น สามร้อย ตารางเมตรครับผม ที่นี่เป็นโกดังนะครับ โกดัง แล้วก็ลูกค้าเลือกที่มีชั้นลอยเป็นออฟฟิศครับ แล้วก็ติดแผ่นริเวอร์บานเกตหรือช่องระบายอากาศครับผมครับ งานหน้างานเราก็ทำมาได้ประมาณ สอง อาทิตย์ เราจะแยกเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็เป็นงานพื้น ส่วนที่ สองก็เป็นงานโครงสร้างของผม ส่วนตอนนี้งานของผมก็อยู่ที่การมุงแผ่นผนังครับผม งานตอนนี้ไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม จะเหลืองานภายในที่ทำออฟฟิศ มีงานฝ้างานไฟแล้วก็งานก่อครับผม ก็ฝากติดตามผลงานของ เอส พี แวร์เฮาส์ ด้วยนะครับ ครับผม